แม่อุ๊ย แม่อุ๊ย แม่อุ๊ยฮู้ก่อว่าเลือกตั้งวันใด บ่ฮู้ละอีหล้า วันตี้ 14 เน่อแม่อุ๊ย ตั้งแต่ 2 โมงเจ๊าเถิง 5 โมงแลงเน่อ
แล้วบัตรเลือกตั้งอะ มันเป๋นจาใดล่ะ ฮะ สองบอยเนี่ย ฮะ อีหล้า
ครั้งนี้เน่อ มีสองใบเน่อแม่อุ๊ย ใบสีเขียวเนาะ เลือกแบบบัญชีรายชื่อ แล้วใบสีม่วง เลือกแบบแบ่งเขตเน่อแม่อุ๊ยเน่อ
แล้วข้อยล่ะไปมีสิทธิ์เลือกตั้งฮ้อละอีหล้าเอ้ย
นึ่งเน่อแม่อุ๊ย ต้องมีอายุ 18 ปี๋บริบูรณ์ขึ้นไปก่อนวันเลือกตั้งเนาะ แล้วก็ข้อตี้สองเนาะ ก็ย้ายทะเบียนบ้านมาบ่น้อยกว่า 90 วันก่อนวันเลือกตั้งเนาะ แล้วก็ข้อตี้สามเนาะ เป๋นบุคคลตี้มีสัญชาติไทย และแปลงสัญชาติบ่ต่ำกว่า 5 ปี๋เน่อ แล้วก็ข้อตี้สี่ ต้องบ่เป๋นคนบุคคลต้องห้ามดังนี้เน่อ และสามารถติดต๋ามจากข่าวจาก กกต. หรือสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง แล้วก็แอป Civic Education และแฮชแท็กไทยโหวตได้เน่อแม่อุ๊ย ฮู้กั๋นแล้วเน่อ วันตี้ 14 อย่าลืมไปเลือกตั้งกั๋นเน่อ หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงมีความหมายเน่อเจ้า